กำหนด 3 ยกครับหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับพบกับนักมวยจากกัมพูชาโปชอ
เป็นนักชกสายเลือดมุสลิมนะครับทางด้านของ หนุ่มพังงานนั้นรอบจัดอยู่แล้วครับเอาครับ เจาะไปทีนึงครับ จิ้มหมัดเอาครับ
แต่ขวาหลุดนะครับโอ้โหฟันศอกครับ
นะครับ ครับมาแล้วพอ
แม่เตะขวา หมัดขวายังคล่อมไปครับโอ้โหนี่ครับศอกมาแล้วครับศอกซ้ายโปชอโอ้ยแม่วิดร่วง
จะล่วงครับสั้นของหนุ่มพังงานี่ครับอย่างที่เรียนไว้ ครับต่างคนต่างสับแล้วครับ เดี๋ยวได้เรื่องครับแบบนี้แพทย์สนามเตรียมตัวครับ สอยแอนดูเสร็จเรียบร้อย
คู่ครับ เข้ามาโอ้ฮุกซ้ายดีครับ โปชอเข้าไปลุ้นครับพยายามจะสับศอกคืน โอ้โห
โอ้โหแทงขวาสวยครับลูกนี้ เปิดชออาศัยความใหญ่ครับสายย่อเลยครับโดนเข้าไป โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เหมือนจะไปเหมือนจะร่วงโอ้โหหมัดขวาเต็มๆครับ
โอ้ย
แม่มีเซครับแต่ว่ายังไม่เป็นไร โอ้ท่าจะลงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ ย
super save ครับ
หลับกลางอากาศเลยครับกรรมการบุญเลิศก็เป็น แม่ผู้รักษาประตูไปเลยครับ จังหวะพอดีครับแม่หลับกลางอากาศเลยครับ
ยก2นะครับเรียบร้อยไปแล้วครับโปชอนักมวยจากกัมพูชาครับ แม่บอกแล้วครับตั้งหงิดตั้งหงิดเลยครับคู่นี้น่าจะไม่
โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ดูภาพช้าไปด้วยนะครับดูจังหวะครับ งัดไปงัดมาเป็นสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้วนะครับ แม่แต่ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จก็เล่นเอาเหนื่อยครับจิ้มหมัดไปก่อนครับเมาตั้งแต่โดนหมัดสองหมัดนี้แล้วครับเริ่มมีอาการครับแล้วหักศอกครับดูครับ ปัดแล้วฟันนะครับ ค่อยๆไหลร่วงลงไปครับโอ้โห บุญเลิศก็ super save ครับศีรษะไม่โดนพื้นครับ นี่ครับกรรมการคนไทยนี่สุดยอดครับเรื่องการเซฟครับ นี่ครับช้อนลงไปสวยงามมากครับกรรมการเป็นการป้องกันอันตรายในเบื้องต้นนะครับคุณมารุตครับ
นี่ครับสวยทั้งศอกสวยทั้งเซฟเลยครับโอ้โห
โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ดูภาพช้าไปด้วยนะครับดูจังหวะครับ งัดไปงัดมาเป็นสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้วนะครับ แม่แต่ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จก็เล่นเอาเหนื่อยครับ จิ้มหมัดไปก่อนครับเมาตั้งแต่โดนหมัดสองหมัดนี้แล้วครับเริ่มมีอาการครับแล้วหักศอกครับดูครับ ปัดแล้วฟันนะครับ ค่อยๆไหลร่วงลงไปครับโอ้โห บุญเลิศก็ super save ครับศีรษะไม่โดนพื้นครับ นี่ครับกรรมการคนไทยนี่สุดยอดครับเรื่องการเซฟครับ นี่ครับช้อนลงไปสวยงามมากครับกรรมการเป็นการป้องกันอันตรายในเบื้องต้นนะครับคุณมารุตครับ
นี่ครับสวยทั้งศอกสวยทั้งเซฟเลยครับโอ้โห
Thailand หนุ่มพังงา Eagle มวยไทยครับ